คิดทันสมัย อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทสุขภาพดีมีให้ครบ บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นิสสันพาลซ่ากล้าที่จะเติมสไตล์ให้ชีวิต น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน Natural Green Tea พลังธรรมชาติป้องกันฟันผุ หัวกะทิ 100%เต็มผมโดย Mark Twin Ultimate Hair Solution รองเท้า Crazy Step Apple Choice เสื้อผ้าโดยคูนิต้ามอร์แกน Exact Guess เครื่องประดับโดย Coly Secret ADA
ที่เราจะทราบผลการตัดสินของคณะกรรมการและคะแนนโหวตจากประชาชนทั้งประเทศนะครับ มาฟังคะแนนโหวตจากประชาชนกันก่อนครับซานิครับ ขอผลคะแนนโหวตเลยครับ
ได้เลยค่ะ
เหมือนเดิมนะครับ6คนที่มีรายชื่อและ V ดังต่อไปนี้ ขอเชิญก้าวออกมาข้างหน้านะครับ14เฮิร์นฟ้าครับ V 11แนนครับ และ V 16ต้นครับ ขอ คะแนนการตัดสินจากคณะกรรมการนะครับ ผมต้องเรียนถามคุณไก่ก่อนนะครับว่าการตัดสินเป็นเอกฉันท์หรือไม่ครับ
ไม่เป็นเอกฉันท์ครับพี่ต้อยครับ
ไม่เป็นเอกฉันท์อีกแล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นกันหน่อยนะครับ
ครับผม
อ้าว คุณไก่ตัดสินให้ทีมไหนชนะครับ
ของผม จริงๆแล้ว สองฝ่ายก็สูสีกันนะครับอาจจะต่างกันที่ว่าผมดูจากโชว์ที่มีส่วนร้องที่สมบูรณ์อยู่ทีเดียวนะครับบางส่วน มีพลังศิลปินอยู่เยอะแต่ว่าบางส่วนก็สามารถทำโชว์ได้สมบูรณ์ ผมให้คะแนนทีมฝากรักครับ
ทีมฝากรักรับไป1คะแนนครับ ถัดไปนะครับพี่ไก่ให้กับทีมฝากรักคุณแมวครับ
ครับ อยากจะฝากน้องๆนะครับว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะผู้อื่นแต่อยู่ที่การเอาชนะตัวเอง และอาวุธที่สำคัญในการเอาชนะตัวเองคือความเชื่อนะครับผมให้ทีมฝันและใฝ่ครับ
คนละ1คะแนนไปแล้วนะครับพี่ปังต้องตัดสินแล้วนะครับ
ทำไมต้องให้ผมเป็นคนสุดท้ายล่ะครับฮะ จะบอกให้ว่าวันนี้นะครับคอนเซปต์คือจุดอ่อนนะครับ my weakness ต้องบอกว่า สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยคะแนนของวันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่ได้เป็นเพราะว่าน้องไม่เก่งน้องเก่งแต่บางทีโจทย์ที่น้องได้รับยากเกินกว่าตัวน้องนะครับ จะบอกว่าผมให้ทีมฝันและไฟครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทีม ฝันและไผ่ครับ ซึ่งเป็นผู้ชนะ ในคืนนี้เชิญกลับเข้าบ้านได้เลยนะครับทั้งทีมเลย และ นักล่าฝันที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดในทีมแพ้ของค่ำคืนนี้ที่จะต้องออกจากบ้าน True Academy Fantasia ไปนะครับ ได้แก่ V 16ครับต้นครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนนะครับขอบคุณวงดนตรีจาก Mr. Music ควบคุมวงโดยคุณโอมชาตรีคงสุวรรณครับขอบคุณซานีมากนะครับที่มาเป็นพิธีกรร่วมกับอาในวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่7นะครับกับบททดสอบของโรงเรียนฝึกศิลปินที่ดีที่สุดของเมืองไทยเราจะเหลือนักล่าฝันเพียง18คนเท่านั้นเองกับ2ทีมการแข่งขันซึ่งจะต้องมาประชันกันอีกครั้งบนเวทีแห่งนี้กับโจทย์ My Buddy ครับจับคู่ออกคู่ครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้านะครับใครคู่กับใครก็ตามแท่งคะแนนโหวตจะถูกรวมเป็น